สังคมในครอบครัวต้องมีอยู่ใช่ไหม ใช่ ลูกไม่เคารพแม่ได้ไหม หรือได้แม่ไปกราบลูก มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องร่วมมือกัน ไม่งั้นประเทศชาติมันจะแตกเป็นชิ้นๆไปหมดเลย ครอบครัวก็แตกเป็นชิ้นๆ พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายคนสูงวัยเด็กๆ แตกแยกแตกแยกกันไปทั้งหมด ท่านยอมไหม ไม่ยอม ท่านออกท่านคลอดเข้ามาท่านเจ็บไหม <laughs> ผมไม่เคยคลอดผมไม่รู้ว่ามันเจ็บเลย แล้วจะบอกว่าลูกไม่ต้องเคารพพ่อแม่มันได้ไหม ไม่ต้องเคารพปู่ย่าตายายเพราะมีหน้าที่ทำให้เขาเกิดมาแค่นั้นเองเขาว่างั้นนะ
นี่คือการด่าข้าม generation ของจริงนะเพราะว่าเขา
อืม
target ไปที่เด็กเลย เขาใช้คำพวกเด็ก พวก
อ่า
ฮะ
เยาวชน ใช่ไหมคนรุ่นใหม่
อืมฮึ
นะฮะ ซึ่ง
ทำราวกับว่า
คุณไม่เคยเป็นเด็กมาก่อน
ใช่
เวลามันเดินถอยหลัง
ใช่ คือเขาด่าเนี่ยเขาไม่ได้ไปหวังคะแนนจากฝั่งเด็กให้มาเลือกอยู่แล้วนะ
ใช่
อืมอืม
เขาจะเพื่อเป็นการตอกย้ำฝั่งนี้ว่าพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่อยากให้ลูกหลานเป็นแบบนี้เนี่ยเลือกรวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวเท่านั้น
ฮะ
คือพรรคเขาที่จัดการกำลับไอ้เด็กพวกนี้อยู่
อืม
ถูกไหมฮะ นี่คือการแย่งคะแนนกันของฝ่ายขวา ซึ่งพยายามจะขวาจัดขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง ห้าหก วันสุดท้าย นะครับเนี่ยคุณประยุทธ์ไปถึงเนี่ยพี่ชูอาจารย์วิโรจน์นะฮะขึ้นเวทีภูเก็ตอ่านบทกลอนเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยอันศึกนอกศึกในนั้นไม่ห่วงเลยนะฮะไอจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอะไรเงี้ยเขาขายแบบนี้แล้ว
อ่า
สอดคล้องกับที่เพจกองทัพบกใช่ไหม
อืม
นำบำรุง
อ่า
โอ้โหอันนั้นก็บังเอิญเหลือเกินนะ
จากแผ่นดินมา อืม
เราอุตส่าห์พูดว่าเออผบ.ทบ.ท่านนี้ดูไม่ค่อยพูดเรื่องการเมืองมากเท่าไหร่
ครับแต่ว่าผมก็ชอบนะทำให้มันเป็นเรื่องปกติซะ
อืม
ให้มันอันนี้เลยอ่ะขวาก็มาเต็มที่กันเลยแล้วก็วัดกันไปแล้วคุณจะได้รู้
อืม
ฮะ
นะครับ
แล้วก็แล้วผมก็เห็นใจเนี่ยบิ๊กตู่ด้วยนะ
ยังไงฮะ
ประเภทอารมณ์แบบลั่นหัวใจสีม่วงคล้ายใกล้ตายไม่พูดโกหกเนี่ยคือมันมันเป็น message ที่แบบ กูงงอ่ะ คือแค่บอกว่ามีหัวใจสีม่วงก็คือเป็นคนไม่พูดโกหกก็เข้าใจได้แต่ทำไมต้องบอกว่าเป็นคนใกล้ตายด้วยที่ผมไม่เข้าใจ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
และที่ผ่านมาโกหกอยู่ทุกวันเนี่ยของมันจะเข้าตัวไหมฮะ
อืมนั่นน่ะสิฮะ
ขายความจริงใจไงขายความแบบ
มีเหรอพี่แกมีเหลืออยู่สักนิดนึงไหมเหรอความจริงใจของแก
อ๋อ นี่เขาแซะใครหรือเปล่าครับบางคนบอกว่าตนแก่แล้วแต่ผมยังไม่แก่ให้ผมไปเลี้ยงหลานแต่บังเอิญผมไม่มีหลานผมเลยต้องอ่ยู่ต่อ
อา อันนี้แกพูดมาแล้วนะ
อ๋อเหรอครับ
ประเด็นคือวิธีคิดในการที่จะหามุกไปพูดในเวทีต่างๆก็ยังคิดใหม่ไม่ได้นะยังต้องเอาของเก่ามารีไซเคิลไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ นโยบงนโยบายอะไรเนี่ยไม่รู้แล้ว
ไม่มีแล้วฮะ
ในนี้อ่านเนื้อหามีแต่อะไรก็ไม่รู้
ไม่แล้วตอนนี้คุณเห็นตามป้ายแกป่ะ ผมอยากให้กกต.หรือประชาชนช่วยนับหน่อยนะป้ายมันเยอะมากเลยนะ
ครับ อืม
แล้วขอโทษป้ายมันออกตามแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่จำเป็นต้องมีนโยบายอ่ะ
อืม
มันออกตามดีเบตที่มันเกิดขึ้นในสังคมเอาค่าไฟแพงมากูนี่ เอฟ ที เป็นสุดล่าสุดนี่เอาอะไรออกมาอีกแล้ว เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
เที่ยวด้วยกันภาคสอง อ่าคือด้วยความเคารพนะฮะคนอื่นบางเรื่องเขาพูดพรรคอื่นเขาพูดไปนานแล้วพี่ก็ไปก๊อปเข้ามาทำอีกรอบหนึ่งคือแบบ
ครับ อืม
ตลกอ่ะ
หามุกไม่ได้แล้วหามุกไม่ได้แล้ว
หามุกไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับนะลองดูว่ามันจะขึ้นไหม
เออ ทำไมล่ะบอกไปเลยผมเพิ่มขนาดกองทัพใช่ไหม
อ่าฮะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เออ
ผมว่าตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อืม
สวนไป
ดิ้นสุดชีวิต
ทำไปเออดิ้นสุดชีวิตไป
เลย
อืมนะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ ครับแล้วก็ที่น่าห่วงก็เนี่ยฮะสร้างความเกลียดชังแต่ผมคิดว่ามันไม่เกิดหรอกกรณี
อืม
เอ็ม วี ที่ผ่านมาก็กลายเป็นเรื่องตลกไป
ครับนะครับก็เบรกนี้ก็พาไปดูหาเสียงแต่ไปเร็วๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยคงเห็นแล้วล่ะไปดู ad
ฮะ
ad ที่เขาใช้พักพักหนึ่งเขาใช้โอ้โห
บอกเลยครับพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
นอกจาก เออ แล้วเขาใช้ fake news ด้วยนะ
อ่า
Fake news ฮะ
ไอ้เรื่องยกเลิก
fake news
อ่า
อะไรนะบำนาญของข้าราชการเนี่ย
อ่า
อันนี้โกหกมา
ยังเอามา อันนี้มัน
โกหกเลย
ย้ำมาทำราวกับว่ามันเป็นความจริง
ใช่แล้วอย่างนี้มันไปถึงยุบพรรคได้ถ้าเป็นฝั่งนี้ถูกไหม
ตลกมากอ่ะ
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นพรรคไหน
ผมว่าผมว่า ไม่เป็นไรแต่มันรู้นี่
อืม
มันรู้กันชัดเจนอยู่แล้ว
เขาแค่บอกชาติบอกบอกชะตากรรมหลังจากประยุทธ์บริหารมาแปดปี
นะฮะ
ครับ
ข้าราชการเกษียณต้องไปขอทาน
อ่า
อืม
หรือว่าลูกต้องบอกอะไรนะไม่กินพะโล้ต้องเป็นประชาธิปไตยอะไรเงี้ย
ใช่ ครับแล้วก็
จะต้องกินอย่างอื่นโทษนะทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่คืออันนั้นอันนั้นไม่ใช่ fake news กรณี
ครับ
<laughs>
เรื่องพะโล้เนี่ยเป็นเรื่องที่เวอร์ใช่ไหม
อ่า
ครับ
ก็ว่าไปแต่มันมี fake news สองกรณีก็คือหนึ่งเรื่องเกณฑ์ทหาร
อืม
อ่า
บอกว่าไม่มีทหารไปรับแล้วต้องลี้ภัยต้องอพยพผู้คน โกหกฮะเขามีทหาร
ครับ
โทษนะ
อยู่ฮะ
ครับ
ฮะเวลามีทหารเขารบกันคุณก็อพยพอยู่ดีอ่ะเวลาทางนู้นเขาบอมมา
ใช่แล้วไอ้เขาบอกยกเลิกทหารเกณฑ์ก็เลยไม่มีทหารไม่จริงนะฮะเขาไม่
ไม่จริง
ครับ
ได้ยกเลิกเขาเขา
ไม่ได้ยกเลิกทหารจากประเทศไทย
เออเขาไม่ได้ยกเลิกทหารฮะ
ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเฉยๆ
ฮะมันจะเข้าเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำใน
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกเกณฑ์ทหารด้วยความสมัครใจ
ความความเป็นจริง
อ่า
ใช่ไหมก็คือให้ใช้ระบบสมัครใจและไอ้ตัวเลขที่มันเป็นส่วนเกิน
ครับ
ใช่ไหมก็คือเขาบอก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดตรงๆอ่ะ
อืมอืม
กลับบ้านทิ้งบัตรเอทีเอ็มซักกางเกงในตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นสมัครใจเลยคือ เติมแรงจูงใจไปคนมันก็สมัครใจเต็มแล้วมันไม่ต้องเกณฑ์
เออ ลดคนเก็บเงินแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มตรงที่คนที่เข้ามาสมัครใจให้ได้รับสวัสดิการดีขึ้น
ครับ ครับ
จะพูดกี่รอบอะ
ครับ
แต่เขา work นะ เขาก็จะพูดง่ายคือตอแหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยขึ้นเวทีก็ยังจะพูดเราจะไม่มีทหารอะไร คือเฮ้ย เป็นอนุรักษ์นี่มันมีสติปัญญาเขาก็มีกันเยอะแยะนะ
ครับ
จานจานวิโรจน์
ประเภทที่มันสามารถที่จะเถียงได้อะ
อนุรักษ์ไทยเนี่ย
จาน
ครับ
เออ
วิโรจน์ดู Workpoint ไหม ที่ป้าเป้าเจอกับป้าลักอ่ะ
อืมอืมเห็นแล้ว
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหป้าลักแกก็อยู่ในโลก โลกของแกนี่สวยงามจริงๆนะไม่รู้ว่าโลกใบ
อืม
ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์
ไหนเลยอ่ะ
อืม
เออไม่รู้ว่าโลกใบไหนเลยมันอยู่กันคนละโลกคุยกันภาษาเดียวกันบอกว่า
ครับ
คือโลกแกสวยงามมากประยุทธ์สร้างอะไรมา
อ่า
ราวกับว่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์ยาวนานประยุทธ์สร้างมาหมดประเทศนี้ประยุทธ์สร้างคนเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
คือคือเพราะฉะนั้นมันมีคนแบบอยู่ในโลกนี้จริงๆไง
เออ
อืม
โลกที่สร้างขึ้นมาแบบหลอกตัวเองแล้วก็ สวยงามอ่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเจอความจริงที่
อืมอืม
มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับฟังข่าวสารพวกนี้
ประมาณนี้อย่างเดียว
ครับ นะครับเอ่อเมื่อวานนี้บรรยากาศหาเสียงนะครับคุณเศรษฐาไปไปตลาดใช่ไหมไปจตุจักร
น่าสนใจ เปลี่ยนลุครอบนี้ไปกับครอบครัวอ่า
ครับแล้วก็มีมีคุณเอมไปด้วยเนาะ
อ่าคุณเอ็
ครับมีคุณ
คุณพินทองทา
มไปด้วย
เอมไปด้วย
ชินวัตรแล้วก็สามีลูก
ซึ่งไม่ค่อยออกงานบ่อยนัก
ใช่ใช่
ๆอืมนะครับ
อืม
นะฮะ
ก็ไปตลาดจตุจักรเมื่อวานวันอะไรวันอาทิตย์อ่าแน่นอนวันหยุดนะครับ ก็เนี่ยมีคนมานะครับถ่ายรูปไปแนะนำผู้สมัครนะครับตรงนั้นก็มีหลายคนที่ไปด้วยนะฮะคุณสุรชาติเทียนทอง
อ่า
นะครับเขตแปดจตุจักร
อันนี้เจ้าของพื้นที่เขา
เจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่
ครับ ยกเว้นแขวงจันทร์เกษมและแขวงเสนานิคมแล้วก็อีกเขตหนึ่งคือหลักสี่ยกเว้นแขวงตลาดบางเขนโอ้โหนี่ก็ซอยเละเทะไปหมดเลย
นะฮะ นะ นะฮะ จากนั้นนะครับคุณเศรษฐาและคณะก็เดินแวะชมภาพงานศิลปะนะ ก่อนเดินไปทักทายผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ชิมโกโก้เย็น ลูกชิ้นปิ้งนะ นอกจากนี้ก็เดินสอบถามพ่อค้าแม่ค้า ร้านขายเสื้อผ้าต้นไม้และอาหารเครื่องดื่มนะครับ ว่าช่วงนี้ค้าขายเป็นอย่างไรส่วนใหญ่สะท้อนว่าค้าขายไม่ค่อยดีนะ
เมื่อวานก็ไปเยี่ยมตลาดอะนะเพราะว่า
ครับแต่ว่า
อืมอืม
ไม่มีใครใส่เสื้อพรรคเลยเห็นไหม
อ่ะ
อ่าใช่
แล้วก็ไปอตก
อ่าเพราะว่ามันเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าไง
ครับ
แล้วก็ไปอตกด้วยเนาะ
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญคืออยู่ตรงนี้ตอนที่ไปเจอประธานกลุ่มสหกรณ์แท็กซี่
ฮะ
มาไปเจอกลุ่มแท็กซี่นะฮะนะครับเนี่ยสะท้อนปัญหาให้ฟังนะครับ ประเด็นปัญหาคือทั้งมีทั้งแท็กซี่แล้วก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
อืม
นะครับรับฟังการสะท้อนประเด็นปัญหาค่ารถแท็กซี่นะครับระบบการขนส่งสาธารณะ นะครับนี่ก็ไปนี่ก็ตรงนี้แหละที่คุณเศรษฐา ไปประกาศใช่ไหมเรื่องคมนาคมอ่ะ
ฮะ
อืม
นะถ้าเป็นรัฐบาลคมนาคมดูแลเอง
บอกเลยนี่เป็นความใหญ่คิดใหญ่ของพรรคเพื่อไทยมากที่จะทำเรื่องคมนาคมนะฮะแล้วก็เอ่อยี่สิบบาทนี่อย่าเพิ่งไปปรามาสว่าทำไม่ได้นะฮะเขามีแผนของเขาอยู่
อืม ครับ ครับ อืม นะครับ
นะ
ก็ดีฮะถ้าค่าขนส่งมันลดลงไปเยอะเนี่ยค่าใช้จ่ายคนกรุงและคนต่างจังหวัดที่เข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยจะลดลงไปเยอะเลยก็
อืม
ท้าทายฮะเป็นเรื่องท้าทาย
ครับ นะฮะนี่เป็นบรรยากาศหาเสียงนะครับของทางเพื่อไทยนะครับ
อืม
อ่ะไปพรรคต่อไปนะฮะเอ่อก้าวไกล
ครับ
นะครับก้าวไกลเนี่ยเขาแยกกันไปหาเสียงแล้วใช่ไหมอ่าเป็นคาราวานนะครับแล้วก็เวทีที่ฮือฮาคือที่หาดใหญ่สงขลาเมื่อวานนะ
คาราวานนะคาราวาน อ๋อ
ที่ไหนก็
ฮะที่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่เวทีถนนมิตรภาพของอาจารย์ปิยบุตรแล้วฮะ
แตกที่ไหนก็แตก
อ๋อเมื่อวานเขาไป
สายมิตรภาพ
<laughs> เมื่อวานคุณธนาธรใช่ไหมอาจารย์ป๊อกก็น่าจะไปภาคอีสานแต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
ที่เป็นไฮไลท์คือสงขลา
โอ้ยคนระเบิดเลยนะเท่าที่เห็นภาพนะครับ
เออ ครับนะมีเนี่ยอะไรเนี่ยถีบหน้าผู้มีอำนาจนี้เป็นคำที่คุณโรมขึ้นเวทีแล้วก็ประกาศพิธาประกาศปฏิญาหาดใหญ่ปฏิรูปที่ดินพัฒนาไม่หยุดยั้งตามนโยบายพรรคนะครับ
นี่นี่ ยังไม่เข็ดนะคุณพิธายังไม่เข็ดนะใช้คำประเภทปฏิญญงปฏิญญาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมเคยเกิดอะไรขึ้น
คนอื่นเขาเคยเดินกันมาแล้วนะฮะเขาเขาไปประชุมกันฟินแลนด์เฉยๆกลายเป็นปฏิญญาฟินแลนด์เฉย
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะ
นะครับแต่เนี่ยก็
อ่ะ
บรรยากาศหาเสียงนะ
มันต้องเร้าใจไงมันต้องเร้าใจผมเข้าใจแหละนะ
ใช่ ครับ
คือจริงๆจริงๆ
แต่สงขลาก็เป็นฐานที่มั่นของลุงตู่ที่เข้มแข็งมากเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับ
ก็การปั่นการปั่นพื้นที่ภาคใต้ของข่าวเนี่ยมันข่าวทั่วไปเนี่ยก็พอเรื่องพอก้าวไกลลงใต้เนี่ยเขาก็เต็มที่ไง
เออก็ลองดู
อืม
อ่า
มันไม่มันไม่ต้องเผชิญกับนางแบกมันไม่ต้องเชิญกับติ่งส้ม
อ่าอ่า
อ่า
ทุกคนมันแย่งเลยแย่งเลยพื้นที่นี้ไปเลยเต็มที่ก้าวไกล
อยากไปอยากไปใช่ไหมไปเลยเต็มที่
ครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นคือเวลาไปใต้นะอย่าง
นะฮะ
ฮะ
ก่อนนี้ไปไหนภูเก็ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับก็
อืม ก็คนรุ่นใหม่แล้วก็มีมหาวิทยาลัย
หาดใหญ่ มามี
ใช่ไหมขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
หาดใหญ่มีมอใช่ไหมนะครับแต่คนก็เข้าไปนะติดตามกัน
นะ นะ
นะครับ
แต่ตรงนี้น่าน่าสนใจเพราะว่าเขาบอกประชาธิปัตย์แทบไม่เหลือตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่ของ
อื ม โอ้โห
สมรภูมิของรวมไทยสร้างชาตินะ
ครับคุณนิพนธ์บุญญามณีทำใจได้เหรอเนี่ย
นะฮะ
สงขลาบ้านตัวเองนี่
ได้ได้ ก็แกอาจจะได้เลยมั้ง
โดนแย่ง ฮะ
แกลงแล้วเปล่ารอบนี้แกมีคดีอยู่นี่
ลงลงลง
ให้ลูกลงปะ
ไม่แต่ลูกด้วยอะไรไม่แต่ถ้าเขตถ้าพูดถึงเขตนะแต่ก็
อ๋อก็ อ่าอ่าอ่า
อืม
รอดูนะประชาธิปัตย์ก็ครั้งนี้นะฮะเป็นเป็นบทพิสูจน์จริงๆคุณจุรินทร์จะไปต่อไหม
ครับ
นะครับ
อีกหกวันก็รู้ฮะเราก็ไม่รู้หรอกเราก็คาดเดาไม่ถูกหรอกเพราะว่าภาคใต้มันก็แข็งแรงมากประชาธิปัตย์อะที่ผ่าน
อืม
ครับ
มานะ
ครับ
ถ้าจะมีครั้งนี้ก็มีโอกาสมากสุดแล้วที่จะโดนเจาะ
อืม
แบบพรุนอ่ะ
ตายแบบตายอยู่
อ่า
ครับนะฮะส่วน
อ่า
ก็
กระแส
ฮะถ้าเกิดประชาธิปัตย์เฮี้ยนเลยเนี่ย
ครับ
เหมือนกรุงเทพคราวที่แล้วนะ
อ่า
ครับ
โอ้ก็เปลี่ยนประเทศนี้ก็เปลี่ยนแปลงละ
นะ
อืม <laughs> นะฮะส่วน
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์
ครับ ก็
ส่วนกระแส
ถ้าไม่มีประชาธิปัตย์แล้ววิโรจน์จะอยู่ยังไง
ผมต้องไปผมต้อง
นะ
เหงาแย่เลย
นั่นสิ
นี่เดี๋ยวผมต้องรีบจบข่าวนี้นะเออเดี๋ยวมันมีอีกนิดนึงคือคือคลิปก้าวไกลที่เขาลงในในโซเชียลมีเดียนะ
นั่นสิ อุ๊ยอยากฟังไอติมมาก
ฮะ
เออเห็นยังเห็นยังพี่ชูเห็นยัง
เออสามจุดสามล้านวิวในทุกโซเชียล
อันไหน
ดีมาก
มีเดียทุก
อ๋อดูแล้ว
เลยนะอันที่
แพลตฟอร์ม
ดูแล้วดูแล้วเห็นแล้ว
วิโรจน์กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วเขา
อ่านะดีนะ
อ่าฮะที่เปิดเปิดเรื่องด้วยวิโรจน์กิน
ก็ไปเที่ยวถามคน
เออ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเห็นแล้ว
เออ
นะครับผมบอกเลยนะถ้าแฟนเพื่อไทยแฟนก้าวไกลที่เป็นแฟน Voice นะ
เนี่ย
คุณอยากดูอาจารย์วิโรจน์ร่างโหดๆนะคุณอย่าลืมไปดูเบรกแรกเผื่อใครพลาดไปนะเราด่ากกตกันยับเนี่ยผมพูดจริงจะถูกใจทั้งแดงทั้งส้มเนี่ยจะบอกให้
ฮะ ด่ากอกอ
ต่อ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 นะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเบรกแรกนี่ต้องย้ำก่อน
ตอด้วยต่อด้วย
นะนะ
อ่ะ คุณผู้ชมรอไปดูนี่ของก้าวไกลเขาเออ
ชอบชอบผมชอบทำดีมาก
เออทำดีนะฮะเออ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยฮะ
รวมไทยสร้างชาติอย่าเลยฮะ
รวมไทยสร้าง ครับเราไม่ปล่อยคลิปนะฮะ
นะฮะ
อันนี้นี่ของก้าวไกลนะ
คือคือผมคิดว่าในแง่ของการสื่อสารการเมืองนะนี่ต้องยอมรับว่าเขาเป๊ะ
รวมไทยสร้างชาติที่เรา อืมอืมอืม
มันคือสิ่งที่คนอยากฟัง ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นแมสเซจที่
อันไหนของรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
อันนี้พูดถึงใคร
ไม่ไม่ไม่ของของนี้สิของก้าวไกลของรวมไทยสร้างชาติผมไม่ทราบ
ก้าวไกลก่อนอ๋อโอเคโอเค ครับ
อืมเพราะว่าคนรอบๆข้างผมที่เคยเป็นสลิ่มก็เลิกเป็นสลิ่มไปหมดแล้ว
อืม
อืมแต่ผมว่ากับคนที่เป็นฐานเสียงเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้น
เออ แข็งแรงขึ้น
อืม
ดูจาก เอ็ม วี นี้แล้วก็โอ้โหใช่เลยตรงใจ
อ่
โอ้โหแต่สง
อะไรเงี้ย
า
สงสารอาจารย์บิ๊กป้อมเหมือนกันนะ ไอการวางยุทธศาสตร์ผิดเนี่ย ไอประเภทไม่ก้าวข้ามความขัดแย้งมันก็ทำให้แกแบบกระดากกระเดิกนะคือแกจะมาฝั่งนี้เขาก็ไม่เอาอ่ะ
เออเออ
จะกลับไปฝั่งนู้นจะขวาจัดก็ไม่ได้แล้วไง
ใช่
เกิดภาวะลังเลแหละ
อืม
ใช่
จริงๆไม่เอาชัยวุฒิออกมาเนี่ยมันยังพอ
อันนี้
ก้าวข้ามความขัดแย้งได้อยู่
อันนี้สงสารลุงป้อมผมว่าลุงป้อมเป็นคนใจดี
อืม
คืออ่า ผมว่ามันเกิดความผิดพลาด
ใครอยากทำอะไรก็ให้ทำหมดอะไรเงี้ย
คือคุณชัยวุฒิอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ของบิ๊กตู่
หรือไม่ก็เป็นนาตาชา
เขาตัดสินใจเขานัดกันว่าจะไปทางนู้นน่ะแล้วลืม
อืม
<laughs> อยู่แล้วอยู่เลย
ครับ
นะ
ครับก็เอาตรงๆเลยนะผมว่าพลังประชารัฐเนี่ยคะแนนจะน้อยกว่าที่คิดไปเยอะเลย
อืม
ถ้าถ้าคุณดูจากกระแสนะแต่พลังประชารัฐฐานแข็งเข้ามาจากบ้านใหญ่
จริงๆยิ่งคุณประยุทธ์มาแนวเนี้ย เออ
อ่าบ้านใหญ่
อ่าใช่
คุณต้องอย่าลืมว่าเรื่องนี้เนี่ยไปวัดแบบเดิม
กับสสเขตนะ
ไม่
ไม่ได้ไปใช้คุณค่าแบบว่าเฉพาะกระแสเท่านั้นมันอาจจะไม่ไม่แม่นนัก
แต่บ้านใหญ่เดิมก็ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยไงอ่ะพูดจริงที่เขามีอยู่ใช่ไหมบ้านใหญ่เดิมที่เขามีเหมือนตอนปีหกสองใช่ไหม
อืม
ฮะ
อ่ะบ้านคุณสันติพร้อมพัฒน์หรือว่าจะกำแพงเพชรหรือเพชรบูรณ์โซนนั้นก็เถอะอะไรเงี้ยมัน
อืม
ใช่บ้านใหญ่จะสะเทือนมากถ้าคนใช้สิทธิ์เยอะขึ้น
ก็ มันจะเหนื่อยขึ้น อืม
อ่า
ถูกไหมคนใช้สิทธิ์ก็แปลว่าคนมาตามกระแสคนมาจากความตื่นตัว
อืม ใช่